สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีเมษ การทำนายดวงในคลิปนี้จะครอบคลุมในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีเมษนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์ และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ชาวราศีเมษครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังเดือนพฤษภาคม โดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่ง ซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นั้นคือไพ่แห่งโชคลาภนี่คือไพ่ที่ให้โชคให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีไพ่ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบ ไพ่ใบนี้บอกได้เลยนะครับว่าจะให้โชคให้ลาภไม่ว่าจะเป็นด้านการงานด้านการเงิน หรือแม้กระทั่งด้านชื่อเสียง แล้วก็โชคลาภที่เกี่ยวข้องกับการถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝัน และตัวท่านเองนั้นยังมีไพ่ใบนี้ด้วย นี่คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั่นเองนะครับนั่นก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคใหญ่อย่างแน่นอน เพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่อันดับหนึ่งของคนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้โชคได้ลาภนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษหากว่าตัวท่านเองนั้นได้ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ไทย ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนั้น จะมีดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายกัน สาม ดวงด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นดาวราหูหรือว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์อย่างนี้เป็นต้น แต่ที่แน่ๆก็คือว่าเมื่อดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ตรวจสอบจากไพ่ยิปซี มั่นใจได้เลยว่าดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนั้น จะมีโชคลาภครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับตัวท่านแล้วล่ะ ชาวราศีเมษครับไพ่ The Sun นั้นนอกจากจะให้โชคให้ลาภไม่ว่าจะเป็นด้านการงานด้านการเงิน หรือแม้กระทั่งชื่อเสียง โชคลาภมีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่แล้วไพ่ใบนี้ยังส่งผลต่อจิตใจของท่านด้วยนะครับ หากที่ผ่านมาผู้ที่เกิดราศีเมษนั้น มีเรื่องเครียดมากมาย พอเข้ามาสู่ในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคม แม้จะมีเรื่องเครียด แต่ก็จะเครียดไม่นานนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นจะมีทางออกมีทางแก้ไขที่ดีนั่นเอง อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าตัวท่านเองนั้น มีปัญหาด้านสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงที่ผ่านมา พอเข้ามาสู่ในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคม ชาวราศีเมษนั้นร่างกายต่างๆของท่านก็จะแข็งแรงมากขึ้นและอีกไม่นานร่างกายของท่านก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับไพ่ The Sun นั้นยังจะทำให้ตัวท่านเองมีชื่อเสียง เป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงาน ตัวท่านเองนั้นทำออกมาได้ดีมากๆ จนเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานหัวหน้างาน ผู้บังคับบัญชาเจ้าของกิจการนั่นเองนะครับ แล้วก็คนที่เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงเป็นอินฟลูเอนเซอร์ปกติแล้วตัวท่านเองนั้นก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว แต่ว่าในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั้น จะด้วยผลงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งในตัวท่าน จะทำให้ตัวท่านเองนั้น กลับกลายมีกระแสกลับมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้แหละนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกงานอีวงอีเวนต์ การโชว์ตรงโชว์ตัวคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ต การรีวิวสินค้าต่างๆ คิวจะแน่นเอียด การเงินการทองของท่านนั้น ก็จะโป๊ะปังมากๆ ชาวราศีเมษครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนั้น มีไพ่ The Sun ซึ่งถือว่าเป็นไพ่แห่งโชคลาภมาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center การันตีแล้วก็ฟันธงได้เลยนะครับว่าดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนั้น ไม่ธรรมดาจริงๆ โชคใหญ่มาแน่ครับ คราวนี้เรามาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้กันบ้าง ก็คือตำแหน่งที่เจ็ดนั่นเองนี่คือไพ่ Justice ไพ่ Justice นั้นก็บ่งบอกว่าคนที่ทำงานรับราชการจะมีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโต มีโอกาสที่จะปรับตำแหน่ง ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมดีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ คนที่ทำงานในภาคเอกชนถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าจะดีมากๆนั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งนะครับไพ่ Justice นั้น การงานของท่านบางทีจะต้องเน้นไปที่ความละเอียดรอบคอบ จะคิดอะไรจะตัดสินใจจะทำอะไร การลงนามการทำสัญญงสัญญาอะไรต่างๆ พวกนี้ถ้ามีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าต้องศึกษาข้อมูลรายละเอียดต่างๆให้ดี ถ้าว่าตัวท่านเองนั้นไม่ละเอียดรอบคอบพอก็ระวังไว้ด้วยนะครับว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้ด้วย คนที่ทำงานอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับความละเอียดรอบคอบเยอะๆเนี่ยจะถูกโฉลกกับผู้ที่เกิดราศีเมษมากๆในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคม เช่นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับบัญชีการเงิน เกี่ยวกับพวกตัวเลขต่างๆ หรือว่าคนที่วางโครงข่ายระบบ ไอ ที ระบบคอมพิวเตอร์ คนที่ทำงานด้านการเป็นสถาปนิกในการออกแบบโครงสร้างตึกซึ่งมีความสลับซับซ้อนเยอะๆ คนที่เป็นฝ่ายบุคคลต้องดูแลคนเยอะๆ กฎข้อบังคับอะไรต่างๆ พวกนี้ก็จะโดดเด่นมากๆ คนที่ทำงานรับราชการที่อยู่ในกระทรวงที่ปกครองคนหมู่มาก เช่นกระทรวงมหาดไทย กระทรวงยุติธรรม เป็นนักกฎหมาย เป็นอัยการ เป็นผู้พิพากษา หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในกรมราชทัณฑ์ก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองมากๆ ถ้าหากว่ามีไพ่ Justice นะครับ แต่ว่าไพ่ Justice นั้นยังบ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีเมษบางท่านในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคม อาจจะได้ไปติดต่อหน่วยงานราชการด้านเอกสารต่างๆ แต่ว่าไพ่ใบนี้บางทีบางท่านนั้น อาจจะได้ไปเกี่ยวข้องกับการขึ้นโรงขึ้นศาลในฐานะที่เป็นโจทยื่นฟ้องแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับถ้าหากว่ามีไพ่ Justice ครับ ปัญหาอุปสรรคเยอะไหมเรื่องการงานถ้าหากว่ามีไพ่ Strength ก็หมายความว่าก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน บางทีผู้ที่เกิดราศีเมษเนี่ยจะต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นนะครับ บางทีมันอาจจะมีปัญหาจุกจิกนู่นนั่นนู่นนี่ ขอให้ตัวท่านเองนั้นจงมีความขยันมั่นเพียรแล้วก็มีความหนักแน่นเพียงพอนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าบางทีตนเป็นที่พึ่งแห่งตนจริงๆตัวท่านเองนั้นจะพึ่งพาใครไม่ได้จริงๆนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะต้องลงมือด้วยตัวเองถึงจะประสบความสำเร็จถ้าหากว่ามีไพ่ใบนี้แต่ในกรณีที่ผู้ที่เกิดราศีเมษท่านใดที่มีจิตใจรักสัตว์เลี้ยงเช่นสุนัขหรือว่าแมวบางท่านนั้นจะมีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ Strength ไพ่ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเก่งนั่นเองนะครับส่วนไพ่ King of Swords หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่เก้าไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าดวงการงานของท่านนั้นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนดีมากๆตัวท่านเองนั้นเรื่องการงานเป็นคนที่เจ้าระเบียบทุกอย่างต้องเป๊ะแต่ว่าตัวท่านเองนั้นจะเครียดเพราะว่ามีความรับผิดชอบเยอะเพราะว่าชาวราศีเมษนั้นถามว่ามีไพ่ใบนี้ก็คือว่าเป็นคนที่ทำอะไรแบบเล่นๆไม่เป็นจริงจังมากๆนั่นเองนะครับและก็อีกอย่างหนึ่งตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะพูดจาโผงผางขวานผ่าซากนั่นเองลูกน้องลูกจ้างทีมงานนั้นเขาอาจจะเกรงกลัวต่ออำนาจของท่านแต่ลึกๆในใจของเขาแล้วต้องระมัดระวังหน่อยนะครับบางทีเขาอาจจะไม่จริงใจลับหลังอาจจะพูดอีกแบบในลักษณะแบบนี้ก็ได้นั่นเองแต่สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่นั้นบอกได้เลยนะครับว่าจะสนับสนุนตัวท่านเป็นอย่างดีคนที่ทำงานไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารต่างๆนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้าจะมีแบ็คอยู่นั่นเองนะครับส่วนคนที่ทำมาค้าขายถ้าว่ามีไพ่ใบนี้ก็บอกเลยเลยว่าจะดีมากๆแต่จะค่อนข้างเครียดนั่นเองนะครับปัญหามันค่อนข้างเยอะนั่นเองนะฮะ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่ห้านี่คือไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่เด็กถือไม้เท้าไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าหากที่ผ่านมาผู้ที่เกิดราศีเมษนั้นมันเหมือนกับว่าไฟมันมอดดับไปในตัวท่านแต่ว่าพอเข้ามาสู่ในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั้นมันจะมีแรงกระตุ้นด้านใดด้านหนึ่งต่อสภาพจิตใจของท่านจะทำให้ตัวท่านเองนั้นพร้อมที่จะลุกขึ้นมาสู้มาลุยมีความกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงเพิ่มมากขึ้นไฟในตัวท่านจะกลับมานั่นเองนะครับไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีเมษบางท่านนั้นอาจจะได้เดินทางไกลคือเดินทางไปอยู่ต่างถิ่นต่างที่ไปทำงานหรือไม่ก็คือบางท่านนั้นเดินทางไกลมากกว่านั้นก็คือไปต่างประเทศแบบนี้ก็ได้สำหรับความหมายของไพ่ใบนี้คืออาจจะได้อยู่ห่างไกลจากบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของตัวเองนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายคือไพ่ The Fool ไพ่ The Fool บางทีบางท่านนั้นทำงานค่อนข้างเครียดก็เลยลาพักร้อนพักผ่อนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับก็มีโอกาสที่จะไปทำบุญมีโอกาสที่จะไปท่องเที่ยวไปสัมผัสกับธรรมชาติถือว่าเป็นการพักผ่อนรีแลกซ์นั่นเองนะครับคนเรานั้นถ้าหากว่าทำงานเครียดมากจนเกินไปมันก็จะไม่เป็นผลดีต่อเรื่องของสุขภาพของท่านด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับ ไพ่ The Fool นั้นมันจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อชาวราศีเมษที่มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวเช่นทำงานอยู่ในบริษัททัวร์บริษัทนำเที่ยวทั้งหลายนี่นะครับหรือว่าคนที่เป็นผู้ประกอบการพวกที่พักทั้งหลายหรือว่าพนักงานต่างๆนะครับที่ทำงานอยู่ในโรงแรมรีสอร์ทเกสต์เฮาส์โฮมสเตย์พวกร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆพวกนี้ถ้ามีไพ่ The Fool ก็หมายความว่าในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมนั้นจะดีมากๆนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่ใบนี้ที่ผมพูดไปตั้งแต่ต้นว่าเป็นไพ่แห่งโชคลาภเป็นไพ่ที่มีความสำคัญมากๆคนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาต้องได้ไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สามชาวราศีเมษมีไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านหลังจากที่ดวงดาวมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนี่จะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่เกิดขึ้นกับผู้ที่เกิดราศีเมษอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั้นยังจะส่งผลด้านดีด้านบวกต่อดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีเมษการงานใดๆที่เกี่ยวข้องกับการขายพวกเครื่องประดับพวกเจวเวลรี่เพชรพลอยพวกร้านทองทั้งหลายเนี่ยหรือว่าคนที่ลงทุนในทองต่างๆพวกนี้จะดีมากๆสำหรับไพ่ใบนี้นะครับและไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าบางทีผู้ที่เกิดราศีเมษบางท่านนั้นอาจจะได้ของขวัญของฝากของมีค่าจากใครสักคนหนึ่งที่จะมามอบให้นั่นเองนะครับ มันมีไพ่อยู่สองใบที่ชาวราศีเมษต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่นี่คือไพ่สามดาบไพ่สามดาบนั้นให้ระวังความใจร้อนวู่วามตัวท่านเองนั้นมีไพ่จัสติกตามที่ผมได้พูดไปว่าจะต้องละเอียดรอบคอบคิดจะทำสิ่งใดอย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งต้องเอาเหตุผลเป็นที่ตั้งนั่นเองนะครับถากว่าตัวท่านเองนั้นใจร้อนตัดสินใจมีโอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดได้ไพ่สามดาบนั้นให้ระวังการโต้เถียงการทะเลาะเบาะแว้งกันอาจจะเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานคนในครอบครัวแบบนี้ก็ได้ขอให้ใจเย็นๆควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีก็แล้วกันนะครับไม่เช่นนั้นบางทีเรื่องเล็กๆมันอาจจะบานปลายกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือไพ่เก้าดาบไพ่เก้าดาบบางทีมันอาจจะมีเรื่องให้คิดวิตกกังวลสำหรับผู้ที่เกิดราศีเมษอยู่บ้างขอให้ตัวท่านเองนั้นจงใจเย็นๆนะครับความเครียดของท่านนั้นจะไม่นานเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่เดอะซันตัวท่านเองนั้นจะมีทางออกมีทางแก้ไขอย่างแน่นอนไพ่ใบนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสุขภาพการเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนั่นเองนะครับหรือไม่ก็คือให้ระวังเรื่องการงานเพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่เดอะฟูลแล้วก็มีไพ่เก้าดาบนั้นบางทีบางท่านอาจจะต้องถูกให้ออกจากงานในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมการให้ดีด้วยนะครับ คราวนี้เรามาคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีเมษกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับตัวท่านเองนั้นจะได้เงินได้ทรัพย์มาจากไพ่สองใบต่อไปนี้ก็คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญไพ่แห่งโชคลาภแล้วก็ไพ่ The Sun ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งไพ่ที่ให้โชคให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานก็มีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาหรือว่าการค้าการขายต่างๆของท่านนั้นมันจะดีขึ้นจะได้เงินจำนวนเพิ่มมากขึ้นได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำอย่างนี้เป็นต้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์เข้ามายิ่งถ้าหากว่ามีไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนี่คือไพ่อันดับหนึ่งของคนที่จะมีโชคมีลาภถูกหวยถูกลอตเตอรี่ได้เงินได้ทรัพย์อย่างไม่คาดฝันดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั้นจะมีโชคใหญ่อย่างแน่นอนนะครับการันตีได้เลยนะครับ คราวนี้เราไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีเมษกันบ้างว่าดวงความรักของท่านในช่วงปากหลังของเดือนพฤษภาคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างครับไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งไพ่เดอะซันอย่างที่ผมบอกไปว่าไพ่ใบนี้นั้นเป็นไพ่ที่ให้โชคให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆแม้กระทั่งเรื่องของความรักคนรักคู่รักของผู้ที่เกิดราศีเมษที่จะเข้ามานั้นหนึ่งจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีสองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงและก็สามจะเป็นคนที่มีฐานะดีพึ่งพาอาศัยได้ตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Fool ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายไพ่บทสรุปก็หมายความว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ชาวราศีเมษมีเสน่ห์เจ้าชู้บางคนเจ้าชู้แบบไม่แสดงออกนะครับแต่ว่าบางคนนั้นอาจจะแสดงออกแจ่มแจ้งเลยทีเดียวนะครับ ไพ่ Page of Wands หรือว่าไพ่หนึ่งไม้เท้าที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าคนรักคู่รักของชาวราศีเมษที่จะเข้ามานั้นจะเป็นคนแดนไกลนะครับอาจจะไม่ใช่คนในพื้นที่เดียวกันไม่ใช่คนในจังหวัดเดียวกันอาจจะเป็นคนละภูมิภาคหรือว่าบางทีอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาไปเลยก็ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นด้านไม่ดีของความรักนั้นตัวท่านเองมีไพ่ใบนี้ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สองนี่คือตำแหน่งของคนรักไพ่เก้าดาบนั้นเป็นไพ่ไม่ดีบางทีบางท่านอาจจะมีปัญหาด้านความรักคือเกิดการทะเลาะเบาะแว้งมีความเครียดหรือว่าถ้ารุนแรงมากกว่านั้นก็คือมีโอกาสเลิกรากันนั่นเองตัวท่านเองนั้นมีไพ่สามดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่ไพ่ใบนี้ก็คืออกหักผิดหวังถูกเทถูกทิ้งเจ็บปวดกับความรักแบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกนี่คือไพ่แปดถ้วยไพ่แปดถ้วยนั้นถือว่าอภัพรักบางทีผู้ที่เกิดราศีเมษบางท่านนั้นเคยมีคู่มีแฟนแต่ว่าเลิกรากันไปแต่ว่าตอนนี้ก็อยู่เป็นโสดนะครับแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีบุคลิกหน้าตาดีการงานดีการศึกษาดีแต่ก็แปลกดีเหมือนกันไม่มีคนเข้ามาอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่บางทีบางท่านคนรักคู่รักคืออยู่ห่างไกลกันนั่นเองนะครับก็คือเนื่องจากหน้าที่การงานไม่ได้อยู่ด้วยกันทุกวันอาจจะอยู่ด้วยกันเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ในลักษณะแบบนี้ซึ่งถือว่าเป็นความรักที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าที่ควรนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีเมษในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมโดยจะครอบคลุมระหว่างวันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีเมษทุกท่านด้วยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ยินดีมากๆเลยนะครับเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ